แล้วก็ฉี่เสร็จปุ๊บแล้วก็โอ้ยโล่งแล้วแล้วก็ เอาไงดีวะแล้วมันปิ่มแบบมัดไม่ได้
เยอะ อ้าว
ถุงเล็กเหรอ
ใช่ทำไงดีวะนั่งมองถุงอยู่นานมากแล้วรถก็ไม่ขยับ ทำไงดีวะกลิ่นก็เริ่มตีเราก็จะก้มลงไปวางอย่างเงี้ยมันก็เอารองเท้ามันมาจิ้มเราอย่างเงี้ย
อุ้ย
พี่ชวามันก็แสบ
มันแสบมันเป็นเด็กผู้ชายแสบติดต่อมานะติดต่อมานะเม้นเข้ามาเลย
เขาชอบคุณหรือเปล่าเขาชอบคุณหรือเปล่า
หอมกะหอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของหอมกะหอยโชว์
หอมกะหอยโชว์
รายการทอล์คสุดแซ่บที่จะมาท้าให้คุณกล้าเปิดปากเล่าความจริง
ถ้าใครใจป๊อตตีหน้าเศร้าไม่กล้าเล่าแล้วก็คุณจะโดน
ลงโท
ลงโท
ษ
ษ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้มีโอกาสที่จะโดนลงโทษสูง
ครับ ทำไมฮะ
เขาเป็นคนแบบสวยดูแซ่บดูเปรี้ยวก็จริงนะแต่แบบ
ฮะ
เหมือนแบบนิสัยจริงไม่ค่อยตรงกับ character
ป๊อตเหรอ ป๊อตเหรอ
มีความป๊อตอะไม่รู้จะแบบจะไม่เล่าหรือเปล่า
เป็นไปได้สูงนะฮะ
ไปพบกับนางแบบสุดแซ่บจีน่า
โอเคฮะเดินไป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 โชว์ไปโชว์ไปครับผม เห็นแล้วฮะ สวัสดีฮะทำไม
ให้พูดถึงหนุ่มที่เจ้าของร้านทองที่เราคุยอยู่อันนี้จะมีโครงการจะแต่งเมื่อไหร่ยังไง เอามีปัญหากันดิให้มีปัญหากันดิ
อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
รู้ป่ะ ประเด็นชอบไปเม้นในไอจีหนูว่าแบบ
ว่า
เนี่ยหนุ่มตีคนนั้นที่เราไปโรงแรมนี้หรือหนุ่มตีคนนั้นที่เราไปกินข้าวจนตอนนี้มีปัญหาไปหมดแล้ว
ทำไมฮะ
จากที่มีคนคุยกลายเป็นว่าไม่มีแล้วตอนนี้เพราะที่เจนต้นหอมพูดเลย
เพราะว่าหนุ่มตี
คนคิดว่าคบซ้อน
เขาคิดว่าหนูคุยซ้อนอ้าวฉันไม่ใช่หนุ่มตีที่ไปโรงแรมกับเธอแล้วทำไมเธอไปตอนไหนโอเคบ้านแตกเลย
แล้ว บ้านแตกกระเจิงตอนนี้โสด
โสด
เหรอ
เนี่ยฟังอย่างนี้เราก็สบายใจไง
จริง
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง
สบายใจ นี่คุณทำให้เขาบ้านแตกนะเนี่ย
แม่หนูอยากให้เขาอยู่กับหนูไปนานๆ
เหรอ
แต่เขาก็มีเขามี
เขามีไหมเขามี
เพราะว่าคนที่เขาคุยอยู่ด้วยเป็นเพื่อนของเพื่อนหนู
โอ้
เนี่ยเห็นป่ะ
ย
หนูก็ถึงไม่มีไงเพราะอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ก็เม้นนี่ไอ้นี่ก็เม้นนี่
ใช่
ใช่ของเขาไม่มีอยู่แล้วใช่ปะ
อ่า
ก็กลายเป็นว่าไม่มียาวไอของเรามันก็ยังมีพอเข้ามาบ้างกลายเป็นไม่มีเลยตอนนี้
อุ้ย
เราไม่ซื่อสัตย์ไงเขามอง
แต่ว่า ผมว่าคุณสองคนมีเรื่องลับที่แบบว่าเก็บงำเอาไว้
เอาจริงไม่มีเรื่องลับอะไรเลยแต่เม้นเหมือนรู้ดีรู้เยอะ
เม้นไปก่อน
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 ครับผมครับผมอ่ะ
รายการของเราเนี่ยเป็นรายการล้วงความลับ จาก keyword บนแผ่นวงล้อล้วงลับของเรา
อ๋อนึกว่าแบบว่าล้วง
ครับ
ไม่รู้ไม่เอาเหม็นชะนีเหม็นชะนี
มัน
ไม่รู้ชะนีด้วยกัน
keyword ของเราแบ่งตามสีค่ะสีแดงนี่คือคำถามที่อาจจะแรงสักนิดหนึ่งนะคะสีเหลืองก็กลางๆส่วนสีเขียวนี่คำถามเบาๆสบายๆส่วนหน้าพิธีกรเนี่ยจะเป็นคำถามจากพิธีกร
เชิญทางนี้ฮะ ครับ ครับ จ้า
อ๋อ
ไปลุ้นเอาว่าถามว่าอะไร
นี่เหลืออันนี้
ถ้าหมุนเจอดวงไฟทำโทษเลยไม่ต้องถามและวงล้อล้วงลับของเราสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆค่ะ
โอเค
ครับผม
ถ้าคุณพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหมุนเลยค่ะ
โอเค หมุนเลยนะฮะมาดูนะฮะ จะเป็นคำถามอะไร ผมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่สุดยอดมากเลยเพราะผมอยากฟังคำถามจากคุณเมื่อกี้หลายๆคำถามที่คุณถามไปแบบแหมมันโป๊ะอ่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
นี่ เหมือนคุณไม่กล้าถามอ่ะ
เรารักกันนะ
คุณเคยมีเรื่องกับเพื่อนผู้ชายเพียงเพราะเม็ดผลไม้นี่จริงไหม
วิ ไปเอามาจากไหนรายการนี้ แรงมาก
ครับ
ไม่เคยเล่าที่ไหนเลย
คุณเม็ดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เห็นไหมบางเรื่องหอมก็รู้จริงเห็นไหมคะฉะนั้นอะไรที่เวลาหอมเม้นก็ต้องเชื่อ
เอาสิ
แล้วเวลาอะไรที่จีน่าเมนก็ต้องเชื่อเหมือนกันค่ะ
คุณจะกล้าเล่าหรือไม่เล่า
แล้วถ้าไม่เล่าอ่ะ
โดนทำโทษเอาหนังกระติกดีดบางอวัยวะ
อ๋อ งั้นหนูยอมโดนดีดเพราะอยากโดน
ผมขอโทษนะฮะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของคุณนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่าดีกว่า
เชื่อว่าถ้าดีเจต้นหอมอยู่ตรงนี้ก็จะพูดแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่ฮะ
แต่ดิฉันไม่ให้ทำโทษค่ะดิฉันจะถาม
โอเค
เหมือนจะได้เลือกเนาะแต่ก็ไม่ได้เลือก
ครับผม
เม็ดอะไรก่อนที่คุณตีกันอะ
ไม้มันเป็นเม็ดผลไม้ชนิดหนึ่ง
ครับ เม็ดมะม่วง
ไม่ใช่
เม็ดส้ม
อะไรชมพู่ที่มันอันเล็กๆอ่ะเขาเรียก
ชมพู่มะเหมี่ยว
ชมพู่
เม็ดชมพู่มะเหมี่ยว
เม็ดของชมพู่มะเหมี่ยว
มันจะเป็นเม็ดใหญ่หน่อย
ใช่แต่ว่าเขาจะแทะให้มันแบบ แทะให้มันเป็นยังเหลือผลตัวเนื้อผลไม้อยู่แล้วหนูก็นั่งทานข้าวอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็กินกินกินสักพักก็แบบว่าคือไอ้ผู้ชายแก๊งเนี้ยชื่อชัชวาน
ชัชวานมาทำไม
ชัชวาน
ชัชวานจำได้นะ
เขาทำ เขาอาชีพอะไรฮะ
ฮะ
เขาเป
เขาเป็นนักเรียน
เขา
็น
อยู่
เป็นนักเรียนตอนนั้นอยู่ประถมเองค่ะประถม
นักเรียน อ๋อประถมเอง
ซึ่งประมาณป.3 ประมาณป.3 ป.4 อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแก๊งที่แบบว่า คือเหมือนไม่ถูกกับเราอยู่แล้ว
ครับ
แบบว่าถ้าสมมติว่าทำอันนี้ได้ก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็น feel แบบนั้นไม่เหมือนไม่เมากันมา
ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วก็เหมือนมีอยู่วันหนึ่งตอนเที่ยงกินข้าวอยู่เห็นแล้วมันเดินแบบเดินหัวเราะหัวเราะมาสักพักโยน อันเนี้ยเข้ามาแทะแทะแทะแล้วก็โยนเข้ามา
มันยังมีแบบเป็นเม็ดแต่มีเศษแบบว่าเป็นเนื้อผลอยู่
ใช่แล้วไม่ใช่อันเดียว โยนเข้ามา เลือดขึ้นหน้าเลยแบบก็เลยหาเก้าอี้สมัยก่อนมันจะเป็นโทรศัพท์ที่เป็นตู้ในโรงเรียนอะในโรงเรียน
ตู้ ตู้โทรศัพท์
ก็ไปหาเก้าอี้มาแล้วก็เอาตัวเองปีนขึ้นไปแล้วก็โทรบอกแบบว่าที่บ้านว่าแบบให้มาจัดการอย่างนี้แล้วเย็นนี้ไม่ยอม
หอมกะหอย หอมกะหอย
วันหนึ่งตอนเที่ยงกินข้าวอยู่เห็นแล้วมันเดินแบบเดินหัวเราะหัวเราะมาสักพักโยนเข้ามา เลือดขึ้นหน้าเลยแบบก็เลยโทรบอกแบบว่าที่บ้านว่าแบบให้มาจัดการอย่างนี้แล้วเย็นนี้ไม่ยอมตอนเด็กๆเป็นคนอารมณ์ร้อน
แล้วสามารถโทรบอกที่บ้านได้เลยโทรศัพท์นั้นอะ
หยอดตังค์
อ๋อหยอดตังค์อ๋อมีตู้หยอดตังค์
เขาเรียกว่าอะไรอะแบบที่หยอดแล้วก็กด
สาธารณะโทรศัพท์สาธารณะ
ตู้สาธารณะใช
แล้วที่บ้านเรามาจัดการไหมหรือจัดการชัชวาลหรือจัดการเรา
่ จัดการรัฐบาล
เหรอ
โอ
จัดยังไง้จัดยังไง
มันพูดไม่ได้มันน่าเกลียดไปนิดนึง
เอาเรื่อง
เราก็หาสรรหาเรื่องที่มันเล่าไม่ได้เข้าใจปะ
เพื่อนมาแกล้ง
เพื่อนมาแก
เพื่อมาแกล้ง
เราเป็นผู้หญิงส่วนนั้นผู้ชายมงคล
อย่าชัชวาล
อ้าว
อย่าพยายามเข้าใจเพราะ
พยายามเขาเลย
ไม่เข้าใจแล้ว
ก็คือตอนนั้นก็คือก็มาเอาเรื่องกันไปก็เพราะว่าเราโกรธกับอีเรื่องเม็ดแค่นี้
แค่เม็ดชมพู่เดียว
ใช่แต่ก็หลังจากนั้นก็จะมีเหตุนะเช่นแบบว่าเราใส่รองเท้านักเรียนอะแล้วมันจะเป็นชั้นใช่ปะแล้วเราอะตัวสูงต้องอยู่คนแรกซึ่งมันก็ต้องอยู่อันล่างสุดเราก็จะก้มลงไปวางอย่างเงี้ยมันก็เอารองเท้ามันมาจิ้มเราอย่างเงี้ย
อุ้ย
ชัชวาลมันก็แสบ
มันแสบมันเป็นเด็กผู้ชายแสบติดต่อมานะติดต่อมานะเมนเข้ามาเลย
เขาชอบคุณหรือเปล่าเขาชอบคุณหรือเปล่าคนที่ชอบทำอะไรแบบนี้แบบทำให้เรารู้สึกโกรธเนี่ยเขาชอบคุณหรือเปล่า
เหรอวะ แต่ถ้าตอนโตมาแล้วเราโดนจิ้มอย่างนั้นเราอาจจะแบบอุ๊ยลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นหลัง
อ๋อ เข้าใจปะ
ก็เลยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับ
ใช่ใช
แล้วตอนนี้เรายังเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่ไหม
่ ไม่เฉยๆแล้วค่ะแบบว่า
ถ้าใครเดินมาแล้วจิ้มเอา
โทรกลับมาไม่ให้ร้อนเลย
ก็ไม่ได้เราโตแล้ว
มันก็ไม่ใช่หนูว่ามันด้วยเขาเรียกอะไรวุฒิภาวะประสบการณ์หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าสมมติว่าถึงตัวก็เป็นเรื่อง
ไว ถึงเธอก็ซัดเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนเดิม
ก็จิ้มให้มันถูกที่
ก็
จิ้มแขนจิ้มอะไรไป
ครับแต่ตาคุณไม่น่าจิ้มตรงนั้นนะ
ไม่ชอบ
ตาฉันแข็งเอง
ครับผม
หมุนวงล้อต่อไปเลยค่ะ
หมุนต่อเลยครับเอาละครับเป็นคน
เฮ้ย
อารมณ์ร้อนตอนเด็กตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ร้อนร้อนร้อน
มาเลยฮะ
เมื่อกี้ขนลุกอีกแล้ว
ไม่อยากให้โดนทำโทษเลยอ่ะ
เออ
สุดอั้น
สุดอั้นครับ
keyword คำนี้คุณจะกล้าเล่าหรือไม่เล่าคะ
สีเขียว
สีเขียว คุณยังไม่รู้หรอกสุดอั้นคืออะไร
จริงเหรอสุดอั้นในชีวิตอะไรบ้างวะ
บางทีเป็นบางเรื่องที่คุณอาจจะตกใจก็ได้บางคนแบบเฮ้ยแค่สุดอั้น
อ่ะเล่ากล้า
ล่าไป
ลองดู
เคยอั้นฉี่ไม่ไหวจนต้องฉี่บนรถจริงไหม
ตอนไหนต้องบอกตอนเด็กตอนโต
ตอนไหนเนี่ย
ฉี่บนรถมีแค่ตอนโตค่ะ
เหรอตอนเด็กตอนแรก
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ไม่เคยเล่าในรายการไหนเลยนะแต่อุบาทมากก็คือ
มันทำไมมันรถติดอยู่กรุงเทพยัง
อยู่กรุงเทพแล้วแต่แป๊บนึงนะจบรายการนี้ไปจะมีใครจีบไหม ถามแค่นี้จะมีไหม
ไม่มีอยู่แล้ว
เราก็ไม่มีค่ะ
เพราะว่าเรามีคนคุยแล้ว
เราก็มีอยู่แล้วหนุ่มตี
หนุ่มตี
หนุ่มตี คนเดียวกันเปล่าวะไอ้นี่ก็หนุ่มตีหนุ่มตีร้านทองอะไรของคุณอ่ะ
แป๊บนึงขออิบไปก่อนได้ป้าขอเล่าอันนึงขอแฉ
แฉเลย
เคยมีหนุ่มตีคนนึงแบบวนเวียนอยู่แถวเขาแล้วนี่ก็เลยเหมือน DM ไปหาหรือทักไลน์ไปหาเลยมั้งแคปแล้วก็แบบ คนนี้เขาโสดปะไม่ได้ของ
อุ้ยตายแล้วหัวเพื่อนเอางง
จำได้ไหมว่าใคร
ได้
จริงเหรอ
คนไหน
โอเคค่ะ โอเคเคยอ้าวฉี่ไม่ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวอันฉี่ไว้ก่อน ใครวะ
ไม่เขาพูด
คุณ หอมจำได้ว่าหอมพูดแบบนี้แต่ว่าหอมจำไม่ได้ว่ากับคนไหน
แต่หนูคิดว่าเขาไม่ได้คุยกันจริงแต่หมายถึงว่าเหมือนเป็น feel แบบว่า
มี feel แบบอี
ไม่ได้นะก็อะไรแค่นั้นแค่นั้นโอ้นี่
ใช่หนูไม่คุยหรอก
ตาเสียหน้าเสีย
ตาคุณล็อกแรกแล้วเอาตรงนะ
ทีหลังโก
ตาคุณอะตาคุณเหมือนแบบเฮ้ยรู้ได้ไงวะรู้ได้ไงไอ้ตรงนี้ไม่ดีนะฮะสายตาคุณออก
จังหวะเมื่อกี้หนูในใจคือวูบแล้วนะว่าต้องไม่ได้เหรอวะ
ตาคุณล็อกแรก
มันหลายคนแล้วประมวลภาพอยู่แล้วตามันออกไง
แล้วตาเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยตาแข็งด้วย
ตาแข็งใส่เอาไงวะ
คือ แต่รายชื่อ list อยู่ในตาในสมองคนไหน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 วะ
เนี่ย ใครวะ
แต่เชื่อป้าเมื่อกี้หนูเห็นไม่มีคนนี้อยู่ในนั้นเลย
ใช่เพราะคนนั้นที่เบนไม่มีอะไรไงมันเลยไม่มีอยู่ในนี้
แต่ถ้าไม่เม้นอะมีโอเคจบสบายใจ
มี
ผมบอกเลยนะคุณเป็นพิธีกรที่สันหลังหวะมากเลย
ใช่แล้วคือเนี่ย
มีเรื่องกับไอ้คน
แขกรับเชิญมาเนี่ยให้มาเผาแขกรับเชิญล้วงความลับเขา ล้วงอยู่นั่นนะทางเนี้ย
ผมชอบ
ไม่มันจะได้แบบ balance กันไง balance ศีลเสมอกัน
balance ตกลงไม่มีในแววตาเขา
ไม่ม
ไปเรื่องฉี่บนรถเลย
ี โอเคไปเรื่องสิ่งบนรถอันนี้ก็ความอุบาทของจีน่าอีกเหมือนเคยก็คือหนูอะเป็นคนไม่รู้เป็นไรเวลาขึ้นรถหรือว่าเวลากำลังจะนอนจะชอบปวดฉี่ซึ่งเราอะเป็นคนกินน้ำทั้งวันก็จะฉี่บ่อยอยู่แล้วเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะต้องมีเหตุว่าแบบขึ้นรถแล้วจะต้องปวดไม่รู้เป็นไรและจังหวะที่ปวดวันนั้นน่ะทางด่วนที่จะลงชิดลมอะแม่
มันติดดิ
โอ้สุดติด
เห็นแล้วนะข้างหน้าอีกแค่แบบ คือเราอยู่เนี่ยนี่คือลงอย่างนี้แล้วเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันไม่ลงสักทีอ่ะเข้าใจปะ
มันค้าง
มันไม่ลงมันค้างอยู่ประมาณสักพักตอนนั้น20 นาทีแล้วแล้วก็ไม่ได้แล้วว่ะไม่ได้แล้วว่ะเริ่มแล้ว ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาด้วยก็คือเอาของอะออกให้หมด แล้วเอาถุงมาซ้อน แล้วก็ถือไว้สักพักเอ๊ะเดี๋ยวต้องได้ลงต้องได้ลงต้องได้ลงก็แต่ถือไว้ละต้องได้ลง ไม่ขยับว่าทำไงดีวะ
โอ้ตรงนั้นติดตรงนี้
ทำไงดีวะ ไม่ได้แล้วผ่านไปประมาณ 35 ทีคือฉี่ขึ้นสมองแล้วอะ
ฉี่ตีกลับ
ฉี่ตีกลับตาเหลืองแล้วตอนนั้นอะ
ขึ้นมานี่เลย
ปิดแอร์แล้วนะปิดแอร์เปิดกระจกแล้วแล้วก็ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะแล้วอายเพราะว่าคนมองไงเพราะมันรถมันติดอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยปิดกระจกแล้วก็เอาวะ
หอมกะหอย Show หอมกะหอย Show
หนูอะเป็นคนไม่รู้เป็นไรเวลาขึ้นรถหรือว่าเวลากำลังจะนอนจะชอบปวดฉี่ซึ่งเราอะเป็นคนกินน้ำทั้งวันก็จะฉี่บ่อยอยู่แล้วเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะต้องมีเหตุว่าแบบขึ้นรถแล้วจะต้องปวดไม่รู้เป็นไรและจังหวะที่ปวดวันนั้นอะทางด่วนที่จะลงชิดลมอะแม่
มันติดดิ
เห็นแล้วนะข้างหน้าอีกแค่แบบ คือเราอยู่เนี่ยนี่คือลงอย่างนี้แล้วเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันไม่ลงสักทีอะเข้าใจปะ
มัน
ไม่ลงมันค้างอยู่ประมาณสักพักตอนนั้น20 นาทีแล้วแล้วก็ไม่ได้แล้วว่ะไม่ได้แล้วว่ะเริ่มแล้วไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาด้วยก็คือเอาของอะออกให้หมด แล้วเอาถุงมาซ้อน แล้วก็ถือไว้สักพักเอ๊ะเดี๋ยวต้องได้ลงต้องได้ลงต้องได้ลงก็แต่ถือไว้แล้วต้องได้ลง ไม่ขยับว่าทำไงดีวะ
โอ้ตรงนั้นติดตรงนี้
ทำไงดีวะ ไม่ได้แล้วผ่านไปประมาณ 35 ทีคือฉี่ขึ้นสมองแล้วอะ
ฉี่ตีกลับ
ฉี่ตีกลับตาเหลืองแล้วตอนนั้นอะ
ขึ้นมานี่เลย
ปิดแอร์แล้วนะปิดแอร์เปิดกระจกแล้วแล้วก็ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะแล้วอายเพราะว่าคนมองไงเพราะมันรถมันติดอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยปิดกระจกแล้วก็เอาวะเอาทิชชู่อะมาลองก่อนคือเคยไปดูฝรั่ง
ให้มันซับเหรอ
ไม่ใช่มันจะไม่กระเด็นน่ะ
อ๋อ
ถูกต้องถ้ามันเป็นแค่ถุงอะถ้ามันเป็นแค่ถุงพลาสติกอะมันจะกระเด็นก็เลยเอาทิชชู่อะลองไว้เยอะๆๆๆแล้วก็ปล่อย ทำท่าให้ดูได้ปะ
ได้เพราะอยากเอาเป็นวิทยาทาน
นี่คือคนขับใช่ปะ
สมมุติว่า
หนูใส่เกียร์พีทุกอย่างเลยปุ๊บแล้วขับเองแล้วก็ขึ้นมา สมมตินี่คือเบาะนะนี่คือเบาะนี่คือพื้นก็ขึ้นมานั่งแบบเนี้ย
ขึ้นบนเบาะ
แล้วหันหน้าไปทางนี้แล้วก็ ฉี่
ฉี่เลย
ฉี่เลยเสร็จแล้วก็โอ้
ไหนอันไหนหน้ารถอันไหนหน้ารถ
อันนี้หน้ารถ
คือหันข้าง
หันข้างหันข้างเพราะว่าเราติดอยู่ฝั่งกำแพงเราอยู่ติดอยู่ฝั่งในสุดซ้ายสุดเราก็เลยกลัวไงกลัวเผื่อมีคนมาชะโงกเราก็เลยอยู่อย่างนี้แล้วก็
กำแพงอยู่ฝั่งนี้
กำแพงอยู่ฝั่งนี้
อ๋อกำแพงอยู่ฝั่งนี้เป็นรถ
แล้วก็ฉี่เสร็จปุ๊บแล้วก็โอ้ยโล่งแล้วแล้วก็นั่งพับเพียบอยู่บนเบาะแล้วก็ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ
ทิ้งยังไงอ่ะ
แล้วมันปิ่มแบบมัดไม่ได้
อ้าวถุงเล็กเหรอ
ใช่ทำไงดีวะนั่งมองถุงอยู่นานมากแล้วรถก็ไม่ขยับทำไงดีวะกลิ่นก็เริ่มตี อ่ะเอาไงเอากันวะง้างหูอ่ะหูถุงอ่ะให้มันใหญ่เปิดกระจก แล้วก็แขวนไว้ เอาแขวนไว้ตรงกระจกรถอ่ะ
อืม
แล้วก็ปิดกระจก
เอาแล้วก็แขวน
แล้วก็แขวนแล้วขับไปจนถึงคอนโดตอนนั้นแล้วก็ค่อยเอาไปทิ้งหน้าคอนโด
เอาแล้วคนไม่มองเหรอคนข้างๆเขาไม่รู้สึกเหรอว่านั่นคือถุงอะไร
เลิศปะ อะไรนะ หนูว่าเขารู้แหละแต่ก็ไม่ได้ถามแล้ววันนั้นแต่งหน้าสวยแบบคือไป feel ไปทำงานมาเลยอ่ะ
โอ้โห
ก็ต้องขอบคุณรถคันนั้นจริงๆนะคะคันสีขาวจำได้เลยเบนซ์ที่ไม่พูด
จบไหม ถ้าคุณดูอยู่นะฮะเบนซ์สีขาวถ้าคุณดูอยู่ไดเรกมาหน่อยนะฮะว่าวันนั้นคุณรู้สึกยังไง
ค่ะ
เห็น
แล้วก็ล้อคุณน่าจะทับแหละเพราะมันกระเซ็น
อะไรประมาณนี้
เขาว่ามันถึงต้องมีไอ้คอมฟอร์ตร้อย
สะดวกอ่ะ
ใช่
อะไรมันควรมีติดรถ
ใช่
นะฮะ
ก็เคยเหมือนฉี่บ่อยมากจนแบบไปกับเพื่อนก็ฉี่อะไรอย่างเงี้ยบนรถอะไรอย่างเงี้ยเวลารถติดอ่ะเพื่อนก็ซื้อเป็นของขวัญวันเกิด
มันงั้นมันต้องมีแหละถ้ามันบ่อยขนาดนั้นอ่ะ
ต้องมีเพราะเมืองไทยรถติด
ใช
ใช่รถ่ติดไม่ขยับอ่ะไปข้อต่อไปเลยค่ะ
นะฮะ มานะฮะเขาได้ฉี่ในรถไปแล้ว
เออ
ต่อไป
โอ้สนุกเรื่องฉี่อ่ะ
นะฮะ
โดนโกง
อ้ายอ้าว
โดนลุมฮะ
โดนลุม
แป๊บนึงนะ
อะไรนะฮะ
เมื่อกี้ตอนที่บีบอะค่ะบอกว่าไม่มีล็อก
ไม่
ไม่มี
มีล็อกคุณเห็นเหรอ
แล้วเมื่อกี้มันหยุดตึ้งเลยนะ
ไม่ผมมันจะหยุดของมันเอง
คุณเห็น มันหยุดเอง มันหยุดเอง
Hand of God
ขออีกรอบได้ไหมขอดูอีกรอบได้ไหม
คุณไม่เห็นคุณดูชัดๆคุณจับตาดูชัดๆนะ
ไม่เห็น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  เฮ้ยเลขาถ่ายรูปไปสิเมื่อกี้เซ็นมาแล้วถ่ายรูป
ดูนะ
ถ้าโดนลุมอีกนี่ขับเลยนะ
เห็นป่ะ มันก็หยุดเอง
มันหยุดเอง
เออว่ะ
ใช่ไหมมันมีชะลอแล้วมันก็หยุดเอง
จริงๆมัน นิดนึง ไม่คิด
รายการเนี่ย
รายการอะไรดูเตี้ยๆแบบนี้
อ๋อใช่ แบบ
คุณไม่ใช่คนแรกหรอกที่บอกรายการนี้
โดนลุมฮะ
โดนลุมเล่าหรือไม่เล่า
โดนลุมอะไรวะ
มีป่ะโดนลุมอะไรมึงนึกดีๆ
เฮ้ย
ไม่หนูมันก็ไม่ได้โชคโชนเหมือนแม่ไง
มันยังน้อยอยู่ไง
เหรอเราเคยโดนเหรอ
เราไปลุมเขาเป็นหนึ่งในที่ลุม เล่าหรือไม่เล่า
มีเรื่องเล่านะอยู่ๆวันหนึ่งโทรมาแล้วบอกว่าไปบาร์โฮสกันบ้าง
สายตา
โทรมา
กี่โมง
ตอนบ่ายๆวันนี้ทุ่มหนึ่งว่างป่ะเดี๋ยวจะไปบาร์โฮสกะใครนะเฟิร์น
ไอ้เฟิร์น
ไปกับพี่เฟิร์นเขาเรียกเฟิร์นกับเฟิร์นว่ะแล้วก็อยากว่าแม่แต่ว่าไม่ได้จริงๆไว้วันอื่นโทรมาชวนใหม่นะ
อุ้ย
เนี่ยมันเป็นเรื่องความลับของแขกนะ ครูมากี่คนพูด
เปลี่ยนรายการมาเปลี่ยนชื่อรายการ
เป็น
ความลับของหอม
เปลืองตัวเลยนะรายการเนี้ย
โดนโกงครับ
คุณเคยโดนเฮ้ยโกงค่าตัวเกือบแสนเลยเหรอ
ใช่
อยากได้ของลับพอดี
ของลับอะไรวะ
เคยให้ของลับอะไรกับใครอะไรยังไงหรือเปล่า keyword นี้
เอาแล้ว
เล่าหรือไม่เล่า
หรือคุณให้บ่อยหรือยังไงฮะ
จนจำไม่ได้เหรอแจกเหรอหรืออะไร